ครับ มาเบิ่งนำกันเลยครับนี่ ผมจะฉีดพ่น นี่ครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาฉีดน้ำหมักปลาทูครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่าหมักไว้โดนแล้วมันใช้งานได้บ่ครับ ครับ นี่ครับ คือผมหมักไปได้เป็นปี 2 ปีแล้วครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปฉีดนำกันครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาฉีดน้ำหมักปลาครับ นี่ครับ น้ำหมักปลา คือผมหมักปลาทูไว้แล้วครับ ครับ แกลลอน นี่ครับ ผมจะฉีดหมากทันนะครับ เพื่อว่าเร่งดอกครับ แต่ว่าตอนนี้มันก็มีหมากอยู่ครับ แต่ว่าเร่งดอกเร่งหมากอีก เพื่อว่าเป็นรุ่นต่อไปครับ คือผมกำลังผสมน้ำหมักปลาอยู่ครับ ตัวที่สองจะผสมในมื้อนี้ครับ นี่ครับ คือเครื่องดื่มชูกำลังครับ เสริมรสชาติให้มันแซ่บอีก เพิ่มขึ้นไปอีกครับ ครับ ประมาณช้อนหนึ่งครับ เพิ่มรสชาติ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งครับ คือผงชูรสครับ คือเร่งดอกเร่งหมาก ก็คือตัวนี้แหละครับ ประมาณช้อนหนึ่งครับ สุดยอดของการเร่งดอกเร่งผลครับ คือสามอย่างนี่ครับ นี่ครับ คือกำลังผสมน้ำหมักปลาแค่บ่หลายหรอกครับ ประมาณหนึ่งกระป๋องปลาแหละครับ ผสมน้ำ 20 ลิตรครับ กับเครื่องดื่มชูกำลังช้อนหนึ่ง ผงชูรสอีกช้อนหนึ่งครับ สามอย่างผสมกัน ดีแท้แน่นอนครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่า การฉีดพ่นแล้วมันจะเป็นจั่งใดครับ น้ำหมักปลาทูครับ คือผมใส่ปลาทู บ่ได้ใส่ขี้ปลาครับ บ่ได้ใส่ขี้ปลาทู คือเอาโตมันเลยครับ มาหมัก นี่ครับ ถ้าใส่ขี้ปลาทูมันหายากครับ เอาโตมันโลดง่ายกว่า ครับ มาเบิ่งนำกันเลยครับนี่ ผมจะฉีดพ่น นี่ครับ ครับ มาเบิ่งการฉีดพ่นน้ำหมักปลาทูไปด้วยกันครับ เพื่อว่าเร่งดอก เร่งหมาก เร่งผลครับ ครับ คือหมากมันก็มีอยู่ดอกครับ แต่ว่าผมจะเร่งให้มันออกรอบต่อไปครับ สูตรนี้คือสูตรประหยัดครับ หมักไว้ครั้งเดียวใช้ได้หลายปีครับ แต่ว่าข้อเสียนี่ถ้าใส่หลาย มันจะเป็นใบไหม้นะครับ เราก็ต้องใส่ในปริมาณที่พอดีครับ สำหรับน้ำหมักปลาครับ ดีบ่เป็นอันตรายครับ ฉีดไปกินไปได้สบาย เป็นฮอร์โมนเร่งดอกครับ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจ อยากเอาไปใส่ลองเบิ่งกะหามาใส่เบิ่งเด้อครับ คือปลาทูเอามาหมักครับ ทำเป็นน้ำหมักขี้ปลาทูก็ใส่ได้เลยครับ สำหรับการฉีดพ่นน้ำหมักปลาในมื้อนี้ครับ ผมขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาตามต่อให้พี่น้องเบิ่งว่าพอฉีดแล้ว มันจะมามีหมากดกอีหลีบ่ สมที่ว่ามันดีบ่ เดี๋ยวผมจะมาตามให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ